อ่าสวัสดีครับทุกคน อันนี้ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อน้องแบงค์นะครับ ก็วันนี้น้องแบงค์นี่เป็นน้องที่ทำงานนะครับ พอดีผมได้ลงคลิปไปแล้วน้องเขาก็ได้มาคุยกับผมว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับปืนที่ไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนเนี่ยตอนวัยรุ่นเพื่อนของน้องแบงค์เนี่ยไม่มีประสบการณ์การใช้ปืน ก็ได้หยิบปืนขึ้นมาเล่นกัน แล้วไม่ได้ทำการตรวจสอบความปลอดภัย จึงได้เกิดอุบัติเหตุ โดยสาเหตุที่เกิดคือเพื่อนได้หยิบอาวุธปืนขึ้นมาจ่อเพื่อนอีกคนนึง แล้วปืนลั่นใส่เพื่อนคนนั้นครับ ก็เลยทำให้น้องแบงค์มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการใช้ปืน วันนี้ผมก็อยากจะให้น้องแบงค์และท่านสมาชิกทุกคนที่ไม่เคยมีการหยิบจับหรือการใช้ ก็จะแนะนำระบบความปลอดภัย สี่ ขั้นตอนนะครับ หนึ่ง ทุกครั้งที่หยิบจับปืน เราต้องเช็คกระสุนในรังเพลิงว่ามีไหม สอง ห้ามเอานิ้วเข้าโก่งไก สาม หันปืนไปในที่ทิศทางที่ปลอดภัย เช่น ไม่หันขึ้นฟ้า ไม่หันไปทางที่มีสิ่งมีชีวิต หรืออะไรที่เป็นอันตรายครับ สี่ ทุกครั้งที่เรายิงออกไป ต้องระลึกเสมอว่าหลังเป้ามีความปลอดภัยไหม กฎ สี่ ข้อง่ายๆ มีเท่านี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้น้องแบงค์ทดลองยิงปืนที่เป้าจำนวน ห้า นัด โดยการบรรจุกระสุนทีละนัดครับ ต้องบอกก่อนว่าน้องแบงค์ยังไม่เคยยิงปืนจริงๆเลย อันนี้จะเป็นครั้งแรกของน้อง แล้วหลังจากที่น้องยิงครบ ห้า นัด ผมจะทำการสอนวิธีการกิฟการยืน ระบบหายใจ และการเกี่ยวต่างๆที่เกี่ยวกับปืนนะครับ แล้วลองให้น้องแบงค์ยิงทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะน้องแบงค์ก็ทดลองเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ผมจะเอาต้องใส่ที่ปิดหูก่อนครับ โอเค หลังจากนั้นน้องแบงค์ก็ reload กระสุนหนึ่งนัดครับ หนึ่งนัด อ่า ไม่เอาต้อง เราต้องจับ จับอย่างนี้ครับ แล้วก็เอากระสุนใส่เข้าไปที่แมกกาซีน อ่ะ ใช้มือซ้าย แล้วก็มือขวา อ่ะ จากนั้นบรรจุกระสุนหนึ่งนัดครับ หันไปทางนี้ อ่ะ จากนั้นให้น้องแบงค์ขึ้นลำครับ หนึ่งนัด มืออย่าเพิ่งเข้าไปในโก่งไก อ่าน้องแบงค์ ถ้าพร้อมแล้วเล็งไปที่เป้า ให้ศูนย์หน้ากับศูนย์หลังตรงกัน แล้วก็ชี้ไปที่เป้า ถ้าพร้อมแล้วน้องแบงค์ก็ลั่นไกได้เลยครับ อ่าโอเค นัดที่สองครับอ่าวางปืนก่อน ปลดแมกกาซีน ปลดแมกกาซีน อ่าวางปืน แล้วก็บรรจุกระสุนนัดที่สองครับ ใช้มือซ้ายจับแมกกาซีน โอเค บรรจุกระสุน แล้วก็ดึงสไลด์หนึ่งที โอเค อ่านัดที่สองครับ ถ้า น้องแบงค์พร้อมแล้วก็ เริ่มเลยครับ โอเค อ่าถอดแมกกาซีน วางปืน แล้วก็บรรจุกระสุนอีกหนึ่งนัดในรังเพลิงครับ อ่า ในแมกกาซีนครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ อ่า ดึงสไลด์ โอเค ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนัดครับ โอเค ทำเหมือนเดิมครับ น้องแบงค์ แบบเมื่อกี้เลย ปลดแมกกาซีน โอเค ดึงสไลด์ โอเค นิ้วอย่าเพิ่งเข้าโก่งไกนะครับ อ่า ถูกต้อง พร้อมแล้วก็เล็งที่เป้า พร้อมเมื่อไหร่ ค่อยๆลากไกครับ โอเค ทำเหมือนเดิมครับ อีกนัดหนึ่ง โอเค ดึงสไลด์ นัดสุดท้ายครับ ตบ อ่า โอเค ถูกต้อง นิ้วอย่าเข้าโก่งไก เล็งที่เป้าหมาย ถ้าพร้อมแล้ว ค่อยๆนิ้วเข้าไก โอเค อ่ะ จบห้านัดครับ น้องแบงค์วางปืนก่อน โอเค อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปดูเป้ากันนะครับ ว่า ครั้งแรกของน้องแบงค์ กับ เป้าหมาย โอเค อ่ะ ยกปืนขึ้นอย่างนี้เลยครับ น้องแบงค์ ไม่ใช่ครับ อย่างนี้ อ่า ป้า โอเค อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะ พักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการสอนน้องแบงค์ จับปืน กิบปืน แล้วก็ดูระบบลมหายใจ จากนั้นมาทดลองกันอีก ห้า นัดครับ ว่าผลจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวผมต้องขอพักสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ